นี่คืออะไรเหรอ
<laughs>
ไหนวะ
ไอ้มาเต้นหน่อยลูกอ้าว
ไอ้วาเต้นแล้วเต้นแล้วพี่ฟ้าเปิดพี่ฟ้าเปิดพี่ฟ้า
อ้าวไม่แย่งกันไม่แย่งกัน
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเปิดให้
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
พี่ฟ้าเปิดให้ลูก
ๆมาแล้ว <laughs> ไอวานักเต้น
นี่ไงนี่ไง อัญญาหนูจะไปไหนแล้วลูก
อ้าวไม่เต้นต่อแล้วเหรอลูกเมื่อกี้เต้นตั้งนาน
ฟ้า
ไปไหนอะลูก
หนีพ่อไปไหนมานี่เร็วเนี่ย
อัญญาอ้าว
ไปวาไปนู่นค่ะ ไป เขาปลุกเอานะ
นี่พี่หัดเขียนหนังสือ
ไม่แชร์ ไม่แชร์
คุณอมรรักษ์บอกว่าไม่แจ้งเตือนเลยกดไลค์กดกระดิ่งแล้วด้วย
ไอวามา ทำไมมันช้าวะ ไอวา ไอวาลูก
ร้องไห้ทั้งวันเลยเราอ่ะทำไม
ไหนเต้นก่อนเร็ว
กลับมาอีกเอ้า ทำไมอ่ะลูก
อัญญาเป็นไร อ้าว
ไม่ชอบเลยเหรอ
เอาไหม อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ
เอ๊ะ
เลมอน เอาขนมไหมพี่ฟ้าขนมให้เอาไหมเอาไหมขนมไหม
ระวังลูกเอ้ยฉันจะกลัวนี่มันลูก ขนมปังสีเหลืองกินได้ไหม
ฝนตกไหมพ่อพ่อบางนาพายุจ้ะ เราเรียกว่าพายุจ้ะ
เอาสีเหลืองห่อสีเหลืองวะลูกไม่ห่อสีเหลืองนะ
ที่มันเป็น butter กินได้เหรอ
อ๋ออย่าเลยมันเป็นหวาน
ใช่ไปทางนู้นค่ะ
ให้เขากินธรรมดา
อ้าวชอบเพลงนี้ หัวเราะกันได้
ทำไมมันหัวเราะน่ารักจังเลยอ่ะลูก
อันนี้เผ็ดเผ็ด กินไม่ได้ลูกเผ็ดเผ็ด